Firstguitartoysreview DX K-touch ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้มากับ K-touch ยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นงานมือหนึ่งเลยนะครับ ที่ได้มากล่องคือสวยมากสมบูรณ์มากเลยนะครับ ด้านล่างด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ไรเดอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตกรีดสกอตเทปไปก่อนแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ว่าด้านหน้ามีอะไรมันก็มีอุปกรณ์ K-touch ที่จะแปลงเป็นร่าง Decade K-touch ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น Complete รุ่นใหม่ล่าสุดด้านบน ด้านข้างกล่องก็เป็น Decade ของเรา หรือจะเรียกว่า Decade ก็ได้นะครับมันก็เป็นปกติร่างปกติ อืม แล้วก็ด้านหลังกล่องเขานะครับ นี่ ด้านบนดูอีกรอบหนึ่งด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มา unbox กันเลยนะครับ ว่าข้างในจะได้อะไรบ้าง มาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ผมได้ทำการกรีดทาง Decade Complete ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ทีนี้ก็ดึงถาดสไลด์เข้าออกมาเบาๆนะครับ นี่ ด้านในมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ นี่ก็มีการ์ดนะครับ การ์ดนี้ก็จะได้ห้าใบนะครับ ก็จะมีการ์ดที่จะใช้แปลงร่างเป็น Complete ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายเพิ่มให้ดูนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้าง การ์ดข้างในก็จะมีอยู่ห้าใบนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นที่ห้อยเขา นี่ก็จะสามารถห้อย K-touch ได้นะครับ แล้วก็ตอนที่เราเอา K-touch ไปเสียบใส่เข็มขัด ไปแล้วก็จะทำการเอาหัวเข็มขัดหลักมาใส่ในนี้นะครับ เพื่อกดเรียกท่าไม้ตายต่างๆ ส่วนนี้ก็เป็นพระเอกของเราเลยนะครับ K-touch ยี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดนี่สวยมากเลยนะครับ มียังมีซองเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟิล์มติดกันรอยเลยนะครับนี่ สวยมากเลย อืมมือหนึ่งชัดๆเลยนะเนี่ย นี่ไม่กล้าแกะฟิล์มกันรอยเลยนะครับ ซึ่งขนาดก็น่าจะเท่ากับรุ่นแรกเลยนะครับ ซึ่งผมมีรุ่นแรกอยู่ไว้คลิปหน้าจะทำการเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง อันนี้ก็ช่องใส่การ์ดเขา อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับเขาของ Decade นะครับ มันเลยแง่งออกมาเพราะมีมันมีข้างเดียว K-touch ยี่สิบเอ็ด ดูกันอีกรอบนะครับ ใส่ถ่านก็หาแหลมๆจิ้มตรงนี้ แต่ผมแนะนำว่าไปหาไม้พวกไม้เสียบลูกชิ้นใหม่ๆก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็มาตัดตรงปลายให้มันไม่แหลมแล้วก็จิ้มเข้าไป ผมว่าถ้าเป็นปากกาหรือเป็นเข็มอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างจะทำให้แบบเอ่อเนื้อพลาสติกเสียหายได้ถ้าเกิดว่าเราจิ้มไม่ลงรูพอดี หรือว่าอาจจะไปขูดด้านในนะครับ หรือว่าจะเป็นหวีก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมจะใช้เป็นพวกไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็เราก็มาตัดแต่งเอาเพื่อให้มันแบบไม้เวลาขูดมันจะได้ไม่คมกว่าเหล็กนะครับ ส่วนการ์ดที่ให้มาทั้งหมดก็จะมีอยู่สองเฟสนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับสลักเพื่อจะไปชนกับสวิตช์อยู่ด้านใน K-touch นะครับ นี่เฟสสอง double ถึง zero one ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นแยกตรงนี้ส่วนเฟสหนึ่งคูกะของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่การ์ดที่ให้มาแถมก็จะเป็นนี่เลยครับ เป็นพวก จี โอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง อะไรพวกนี้ครับ เป็นการ์ดพลาสติกนะครับ ก็เนื้อดีนะครับ ไม่คม แต่ผมประทับใจตรงการ์ดเนี่ยครับ นี่ มันจะเป็นลักษณะเป็นใสๆนะครับ เวลาโดนไฟโดนแสงมันก็จะสว่างแล้วก็สวยมากนะครับ ลองเอาไปใส่กับตัวเก่าแล้วตัวเก่าก็สวยมาก เพราะตัวเก่าของผมมันการ์ดโม เวลาใส่เข้าไปมันค่อนข้างจะทึบมากพอสมควร ทีนี้เราก็มาเล่นกันเลยนะครับ เปิดเครื่อง
K-Touch twenty-one.
K-Touch ยี่สิบเอ็ด เริ่มด้วยการ์ดเฟสสองกันเลยนะครับ
ダブル、オーズ、フォーゼ、ビルド、エグゼイ、ゼロワン、ジオ、ドライ、ゴースト、ガイム、ウィザード。ファイナル仮面ライド、Decade Complete twenty-one。
สว่างมาก สว่างแบบจ้าสุดๆ นี่ก็เป็นเขาดีเค ทีนี้มาลองเรียกไรเดอร์รุ่นพี่กันเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าเสียงข้างหลังเนี่ยจะเหมือนกันมาก ซึ่งผมจะให้ตัวเคทัสเนี่ยเรียกชื่อของร่างสุดยอดนั้นไปแบบรัวๆเลยนะครับ
ダブル仮面ライドサイクロンジョーカーエクストリーム。オーズ仮面ライドプトティラコンボフォーゼ仮面ライドコズミックステイツウィザード仮面ライドインフィニティスタイルガイム仮面ライド極みアームスドライ仮面ライドタイプトライドロンドライ仮面ゴースト仮面ライド無限魂エグゼイ仮面ライド無敵ゲーマービルド仮面ライドジーニアスフォームジオ仮面ライドグランジオゼロワン仮面ライドゼロツー。
ทีนี้ก็มาต่อเฟสหนึ่งกันเลยนะครับ
クウガ、アギト、リュウキ、ファイズ、レイ、響、カブト、電王、キバ。ファイナル仮面ライド
จากที่สังเกตรุ่นแรกมันจะมีแค่ปิ๊งเดียวนะครับ แล้วก็จบเลย แต่ว่าในรุ่นนี้จะ มีหลายปิ๊งหน่อย แล้วก็ ส่วนการ์ดเนี่ย ผมลองเอาไปเล่นกับตัวเก่านะครับ สรุปว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่า บริเวณ ร่องการ์ดที่เขาทำไว้มันจะอยู่คนละที่เลย คือ Bandai ไม่ให้เราแบบแบบหมกเม็ดได้เลย ถ้ารุ่นเก่าก็ต้องซื้อการ์ดเก่านะครับ ทีนี้มาลองเรียกร่างสุดยอดรุ่นพี่กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
クウガ仮面ライドアルティメットフォームアギト仮面ライドシャイニングフォームリュウキ仮面ライドリュウキサバイブファイズ仮面ライドブラスターフォームブレイ仮面ライドキングフォーム響仮面ライドアームド響カブト仮面ライドハイパーフォーム電王仮面ライドライナーフォームキバ仮面ライドエンペラーフォームディケイ
ไม่ complete นะ มาจบกันเลย
クウガアギトリュウキファイブレイ響カブト電王キバファイナル仮面ライドディケイ。
ยังไงก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ